มาต่อใบงานที่ สิบสอง กันต่อนะครับผม สำหรับ ทบทวนก่อนทบทวนก่อนหน้านี้เนี่ยนักเรียนเราทบทวนก่อนนะ ทบทวนนะครับผม ทบทวนก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องพลังงานจลน์แล้วก็พลังงานศักย์ พลังงานจลน์คือ อี เค พลังงานศักย์คือ อี พี อี เค คืออะไรฮะ อี เค อี เค คือ เศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองโอเคไหมครับ และพลังงานศักย์คืออะไร พลังงานศักย์ก็คือ เอ็ม จี เอช โอเคนะครับ ทีนี้ นักเรียนจำได้ว่าครูจะเว้นไว้อันหนึ่งที่ใบงานที่ สิบสอง ก็คือเว้นอันล่างเนี่ยครับ คือพลังงานศักย์ยืดหยุ่น ครูขออนุญาตเรียกว่า อี พี ยอยักษ์แล้วกันเนาะ อี พี ยืดหยุ่น อี พี ยืดหยุ่นก็มีสูตรเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาเติมตารางนี้ให้ครบ โอเคไหมครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะ เอ่อสำหรับ อี พี ยืดหยุ่นเนี่ย มาเขาเรียกว่าพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะฮะ อี พี ยอยักษ์สองตัวแล้วกันเนาะ พลังงานศักย์ยืดหยุ่นก็คือมีสูตรคล้ายๆกับพลังงานจลน์ครับ เศษหนึ่งส่วนสอง พลังงานจลน์มันเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง แต่ถ้าเป็นพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเนี่ย มันจะเป็น เค เอ็กซ์ กำลังสอง มันเป็นอย่างนี้ครับ พลังงานศักย์เนี่ย พลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะฮะ พลังงานศักย์ยืด หยุ่น ก็จะมีหน่วยเป็นจูลเหมือนกัน จะมีหน่วยเป็นจูลเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นพลังงานจลน์ พลังงานศักย์โน้มถ่วง พลังงานศักย์ยืดหยุ่น ก็จะ มีหน่วยเป็นจูลเช่นเดียวกัน โอเคไหมครับผม ทีนี้ เรามาดูกันก่อนว่าไอ้เจ้า K เจ้า X เนี่ยคืออะไร ไอ้เจ้า X เนี่ยคือนี่ครับ X คือระยะยืดหดของสปริงมีหน่วยเป็นเมตรเท่านั้นนะครับ X เนี่ยมีหน่วยเป็นเมตรนะลูก X มีหน่วยเป็นเมตรเท่านั้น นะครับสำหรับตัว K คืออะไร ตัว K คือค่าคงที่ครับ ตัว K คือค่าคงที่ของสปริง เดี๋ยวหาได้ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน พลังงานศักย์ยืดหยุ่นก็ขออนุญาตใช้เป็น อี พี ยอยักษ์สองตัวนั่นเอง ทีนี้ที่สำคัญเนี่ยนักเรียน ที่สำคัญมันคือตัว K ครับ ค่าคงที่ของสปริง ไม่ว่าจะเป็นสปริงยางหรือคันธนู ก็ได้ แม้แต่ ลูฟี่เนี่ย นะฮะในเรื่องวันพีซเนี่ย ก็ยังคงมีพลังงานศักย์ยืดหยุ่น และเขาก็มีค่า K ด้วยนะครับสำหรับค่า K อันนี้สำคัญมาก สำหรับค่า K สำคัญมาก ค่า K หาได้จาก ค่า K หาได้จากจดนะครับจดนะครับ F หารด้วย x F หารด้วย x F คือเหมือนเดิมครับ F คือแรงเป็นนิวตัน x ก็นี่คือระยะยืดหดนั่นเอง อันนี้คือใบงานที่สิบสอง นักเรียนจดไปให้เสร็จ พอนักเรียนจดใบงานที่สิบสองต่อเสร็จแล้วเนี่ย ให้นักเรียนไปที่ใบงานที่สิบห้า ใบงานที่สิบห้าเป็นอันไหนเอ่ย เป็นอันนี้ครับ ใบงานที่สิบห้า ใบงานที่สิบห้าต่อเลยนะครับ สำหรับใบงานที่สิบห้าเนี่ย เขาจะพูดถึงสปริงเนาะ อันนี้เป็นใบงานที่สิบห้านะครับ ใบงานที่ สิบห้า สำหรับใบงานที่สิบห้าเนี่ยนักเรียน นักเรียนดูข้อหนึ่งก่อน ข้อหนึ่งเนี่ยเขาให้หาอะไร นักเรียนวงกลมตามกูเลย เขาให้หา K เขาให้หา K ว่า K มีค่าเท่าไหร่ นักเรียนก็เขียนไปเลย K เท่ากับ เอฟ เอ็กซ์ K เท่ากับ เอฟ เอ็กซ์ แบบนี้ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง นี่ไงครับ สี่สิบ นิวตันคือ F บอกเคยบอกไปแล้วเห็นนิวตันปุ๊บมันคือ F เลย นักเรียนเห็นระยะยืดมา ระยะยืดของสปริงเนี่ยมันคือสิบเซน แต่เราไม่เอาเซนฮะ เราจะไม่เอาสิบเซน เราจะไม่เอาสิบ เราจะเอาเป็นเมตร โอเคไหม เขาให้สิบเซนมาทำเป็นเมตรยังไงครับ เอาสิบหารร้อยเนาะ สิบหารร้อยก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะครับ อันนี้คือตัวอะไรลูก อันนี้คือตัว x นั่นเอง เพราะฉะนั้นได้แล้วครับ fx f หารด้วย x x คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นักเรียนคิดเลขครับ หนูจะได้ สี่ร้อย หน่วยอะไร หน่วยอะไร หน่วยของค่า k มีไหม มีก็นี่ครับ นิวตันต่อเมตร นิวตัน ต่อ เมตร เสร็จแล้วข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับ นักเรียนดูครับ สปริงตัวหนึ่งมีค่านี้ สปริงตัวหนึ่งมีค่านี้ แสดงว่าไอ้เจ้าสองร้อยเนี่ยมันคือค่า k ถ้าออกแรงดึงสปริง ห้าสิบ นิวตัน เขาบอกว่าไอ้ F เนี่ยมันคือ ห้าสิบ นิวตัน จะได้ระยะยืดเท่าไหร่ เขาถามอะไรฮะ เขาถาม x เข้าใจเปล่านักเรียน ดูโจทย์ตามเลยนะ แสดงว่าเขาถาม x ถ้าเขาถาม x หนูก็ต้องจาก K เท่ากับ F หารด้วย x โอเค เขาถาม x ใช่ไหมครับ นักเรียนก็สลับที่ x กับ k x กับ k เอา x ขึ้นมา เอา x ขึ้นมาแล้วเอา k ลงไปอยู่ใต้ตัว f แบบนี้ นักเรียน f เท่าไหร่ นักเรียนก็แทนค่าไป f เท่าไหร่ครับเนี่ย f เท่าไหร่ ห้าสิบ f ห้าสิบ k เท่าไหร่ สองร้อย ห้าสิบหารสองร้อยเหลือเท่าไหร่ครับเนี่ย ศูนย์จุดสองห้า นะฮะ ศูนย์จุดสองห้า มีหน่วยเป็นอะไรครับ เขาถาม x x คือระยะยืดใช้หน่วยเป็นเมตร ก็เป็น ศูนย์จุดสองห้า เมตร นะฮะ อันนี้คือข้อสอง โอเคนะ ต่อไปข้อสาม อ่านโจทย์ลองทำเองก่อนฮะข้อสิบสามครับผม ข้อสิบสามครับ เขาบอกว่าเอาอย่างนี้ เขาบอกว่ามีสปริงอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย มันห้อยวัตถุซึ่งมันหนัก สี่สิบ กิโลกรัมใช่ไหม หนัก สี่สิบ กิโลกรัมมาห้อยสปริงไว้ปุ๊บ แล้วน้ำหนักก็ทำให้สปริงเนี่ยยืดออก น้ำหนักทำให้สปริงยืดออก นักเรียนยืดออกเท่าไหร่เนี่ยน้ำหนัก ไอ้ยืดออกก็คือตัว x เนี่ยตัว x มันคือ ห้าสิบ เซน แต่เราไม่ใช้หน่วยเซนฮะ เอาไปหาร หนึ่งร้อย เราจะได้เมตร เราจะไม่ใช้เซนติเมตร เราจะใช้เมตร เอา ห้าสิบ หารร้อยก็เป็นเท่าไหร่ลูก ศูนย์จุดห้า เมตรนะฮะ อืม ศูนย์จุดห้า เมตร เขาให้หาอะไรวะ อ่ะ หาค่า k เนี่ย เขาถามค่า k เขาให้นักเรียนหา k นักเรียนหา k ได้ไหมนักเรียนหา k ได้ไหม นักเรียนก็ทำงี้สิ k เท่ากับ fx แบบนี้ x นักเรียนรู้เพราะมัน ศูนย์จุดห้า เอามาแทน f อ่ะ f เนี่ย มันต้องหน่วยเป็นนิวตัน นักเรียนเห็น สี่สิบ กิโลกรัมมะ ทำเป็นนิวตันทำไง ก็เอา สี่สิบ คูณ สี่สิบ คูณ สิบ ก็จะได้เป็น สี่ร้อย ครับ ถึงจะได้ f มาก็คือ สี่ร้อย ดูคิดเลขให้เรียบร้อยครับ หนูจะได้ที่ แปดร้อย ได้ k เท่ากับ แปดร้อย นี่ค่าหน่วยของ k คือ นิวตันนะฮะ นิวตันต่อเมตร เสร็จแล้วครับ อันนี้คือเอ่อข้อสาม ต่อไปนักเรียนมาดูข้อสี่นะครับผมสำหรับข้อสี่เนี่ยเป็นยังไงฮะ นี่คือค่า K ครับ ตรงนี้คือค่า K เนาะเนี่ยค่านี้สปริงเนี่ยเนี่ยมันคือค่า K ออกแรงดึงสองร้อยนิวตันเห็นคำว่านิวตันปุ๊บมันคือตัว F เลย เห็นอะไรนี่เขาถามอะไรเนี่ยกี่เมตรเขาถาม เขาถาม x เขาถาม x นักเรียนเห็นนี้ไหม เห็นจากข้อสามไหม x สลับที่กับอะไร x สลับที่กับ k เป็น F ส่วนด้วย K และ